ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมกับบ่าวเปานะครับคนเดิมเพิ่มเติมคือมีที่จักตอกไม่มานำเสนอพ่อแม่พี่น้องครับบ่ต้องไปย่านว่ามือสิบาดมีดบาดมือไม้ไผ่บาดหรือเสียนตำแง่นวัตกรรมใหม่ครับที่จักตอกใหม่ครับพกไปให้ไปหน้าสบาย
ครับเน็บดากไปก็ได้ครับนี่ครับนี่เน็บดากไปให้ไปสวนก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งครับวิธีการใช้งานมันใช้จังไดนะครับไม้ไผ่กะมีดดวงเดิมครับอ่าต่อไปก็เลื่อยเฮาก็มีครับเลื่อยผู้ซ้อ
อ่าเรียบร้อยครับ
แป๊บเดียวขาดครับเลื่อยผมสบายพับเก็บก็ได้อันดับสองก็พาไปเลยครับขันเฮาพาไม้แล้วเฮาก็แบ่งไม้มันเป็นสี่เหลี่ยมจริงๆนะครับอ่าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเฮาก็เอามาเหลาเลยครับเสียบเข้าไปข้างในนี่ครับเสียบเข้าไปปึ๊บอ่าเอาก็เหลาให้มันทอกันก่อนนะครับสี่ด้านสี่มุมเนี่ยครับปั๊บเนี่ยเหลาเรียบร้อยแล้วปึ๊บเนี่ยเนี่ยมันก็ดีออกมาอีกทีแล้วครับเฮาบ่ต้องไปย่านว่ามันที่บาดมือเลยครับเคาะนิดนึงดึงปึ๊บเนี่ยเอาก็ได้แล้วครับไอ้เส้นทำกันเป๊ะสวยงามครับไหนครับพ่อแม่พี่น้องแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ